สมุนไพรว่านรางจืดเถา เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำบัด โรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคมือเท้าปากในเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปี เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่ แก้โรคมือเท้าปากเปื่อยไม่ว่าจะเป็นตุ่มเป็นหนองผุพองตามมือตามเท้าแล้วก็ตามปาก เราจะใช้ใบของสมุนไพรว่านรางจืดเถา ในการที่ต้มกิน เพียง2แก้วเท่านั้นเช้าและเย็นอาการที่เป็นอยู่นะครับเบื่ออาหารของเด็กกินข้าวไม่ได้เพราะว่ามีเม็ดมีตุ่มก็จะหายไป ด้วยสมุนไพรสำหรับวันนี้ว่านรางจืดเถา โรคมือเท้าปากสวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม วันนี้ผมก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับโรคมือเท้าปากในเด็กนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่นะครับ และก็เราจะมาคุยกันนะครับว่าเป็นปัญหาใหญ่ของนะครับ
อะ
ของชาติเลยท่านผู้ชมอ้าวคนสัญจร
เรื่องอะไร เรื่องที่เด็กเล่นเกมหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
โรคมือเท้าปาก
ว้าว
หรือเขาเรียกว่าโรค ไวรัส EV71
โอ้ขนาดนั้นเชียว
เป็นโรคปัจจุบันทันด่วนนะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
วันนี้ผมเปิดประเด็นไปแล้วคนสัญจร
คือ
โรคไวรัส EV71
โอ้โรค ชื่อตั้งใหม่หรือเปล่าเนี่ยหรือเป็นมานาน
เป็นโรคมือเท้าปากนะครับก็คือเป็นโรคไวรัสนี่แหละ
มือ เป็นพวกปากเปื่อย
ปากเปื่อยปากตรงเพดานก็พองนะครับมีอาการนี่คืออาการนะที่แสดงออกแล้วก็มือเปื่อย
อืม อืม
เท้าเปื่อยนะครับปกติเราได้ยินแต่ในวัวในควายเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้เรามาได้ยินในคนก็คือเป็นเด็กอยู่
ใช่ แอปแท็กหรือแอนแท็กอะไรเงี้ยในวัวควาย
คล้ายๆโรคแอฟแท็กในวัวในควาย
อืม แต่นี่เกิดในเด็ก
อันนี้เกี่ยวกับเด็ก
อืม
โรคมือเท้าปากท่านผู้ชมหรือเป็นโรค้ที่ติดเชื้อไวรัสนะครับชนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมผมไม่บอกว่าชื่ออะไร
อันนี เอ่ยได้ไหม เอ่ยได้ไหมเป็นของครูที่ ไหนแนะนำมา
อ๋อก็คือเป็นครูที่นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้มันติด
โลกเนี่ย จิตได้หมดเป็นได้หมดแหละ
ทั้งประเทศเลยนะเป็นปัญหาของชาติเลยท่านผู้ชม
ใช่ แต่ว่าครูเขาในศูนย์รวมของเด็กเนาะ
ศูนย์รวมของเด็กแล้วก็เขาก็จะเห็นแล้วก็มาเล่าให้ฟังคนสัญจร
ก็เราจะเห็น ภาพชัด ใช่
แต่ว่าโรค EV71 เนี่ยนะครับ EV71 นะ
อืม
EV71 นะครับไวรัส
อ๋อ
EV71 เป็นโรคมือเท้าปากเปื่อยในเด็กที่อายุ
อืม
แต่ 5 ปีลงมา
อ๋อ คือเด็กอ่อน5 ปีลงมา
ใช่สร้างความกังวลใจให้พ่อแม่
โอ้
ไม่น้อยนะครับ
ก็ ร้ายแรงนะร้ายแรงนะ
ร้ายแรงถึงขนาดเสียชีวิตได้นะ
ใช่เพราะว่าทานอะไรไม่ได้เนี่ย
แต่บางคนอาจจะ คือถ้าระยะ 2-3 วันแล้ว
อืม
บางทีมันก็อาจจะดีขึ้นเป็นถึงสัปดาห์ก็อาจจะดีขึ้น
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชม
อืม
สมุนไพรที่โจจะต้องมาพูดถึงเนี่ยก็อยู่ในสวนโจนี่แหละนะครับ
อา
มันเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่มากมาย
อืมฮะ
แต่เรามาพูดถึงอาการของเด็กที่เป็นก่อน
อาว่าเลย
อาการของเด็กที่เป็นอยู่ท่านผู้ชมก็คือว่า เพดาน
อ๋อเพดานปากด้านบน
ปากเปื่อยปากเปื่อยแล้วก็เป็นตุ่ม เม็ดใสๆนะครับแล้วก็มือก็เป็นตุ่มผื่นแดง
อืม อา หลังมือหรือ
หลังมือเท้ามือเป็นหมดเลย
อ๋อ
เท้าก็เป็นมือก็เป็นนะครับปากก็เป็นตามรอยปากนี่เป็นแล้วมีอาการยังไงรู้เปล่า
เออ นี่ อืม
ร้อนในกินข้าวไม่ได้
ใช่เรื่องใหญ่เลยเนี่ยทานอะไรไม่ได้เนี่ย
เด็กบางคนถึงขนาดอาการสั่นนะ
อืม
อาการสั่นอาการ เดินเซนะครับมีอาการเดินเซเดินเอียงแล้วมีอาการหอบและมีอาการอ้วกอาเจียนด้วย
อืมเพราะว่ามันไม่มีอะไรตกท้องอะ
แล้วคนสัญจรรู้ไหมว่า
เออ
เด็กกินนะเด็ก กินข้าวไม่ได้คือมันจะเบื่ออาหารไปเลย
อือฮึ
แล้วเด็กก็จะไม่ค่อยกลืนกินน้ำเพราะว่าเจ็บคอ
ใช่เพราะว่าเจ็บคอด้วย
ทีนี้เด็กก็จะขาดน้ำ
แล้วก็ อมอะไรเข้าไปมันก็เจ็บปากแล้วมันไม่อยากอมอะไรล่ะ
ทีนี้เกิดการขาดน้ำท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ใช่
พอเกิดการขาดน้ำเด็กก็จะวูบได้ง่าย
อา อืมนี่ครับ
คนสัญจร
เรื่องใหญ่เลยสำหรับเด็กลูกหลาน
รู้เปล่าเกิดในช่วงหน้าไหน
หน้าหนาวนี่ด้วยเด็ก <chuckles>
มัน หน้าฝนเนี่ย
เออ
ตั้งแต่หน้าฝนมาจนถึง
หนาว
ปลายฤดูฝนท่านผู้ชมต้นหนาวนะครับอาการพวกนี้อยู่นะครับเด็กก็ยังเป็นอยู่ท่านผู้ชม
ครับ คือมันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่แบบ แพร่เชื้อได้ง่ายช่วงอากาศเย็นๆใช่ใช่
นะฮะเด็กก็จะมีไข้ เด็กก็จะมีไข้สูง
อืม
รู้เปล่าเด็กมีไข้สูงถึงอุณหภูมิ 38 ถึง 39 องศาเซลเซียสนะท่านผู้ชมคือเด็กมีไข้สูงแล้วก็เบื่ออาหารอาเจียนหอบหืดทุกอย่างเลย
อืม นี่ ใช่
นะครับมีอาการหอบมีการอ้วกอาเจียนนะครับเวียนหัวเดินเซ
<chuckles> เออ
อันนี้คืออาการของเขา
ใช่ครับผม
ทีนี้ทางด้านในการบำบัดรักษา
เออใช้อะไรรักษาทีนี้
นะครับ บางคนก็พาลูกไปหาหมอ
อืม
แต่สมุนไพรชนิดนี้เขา เอามาทำเป็นเจลทาได้นะคนสัญจร
เฮ้ยจริงเหรอ
ผลิตทำเป็นเจลได้แล้ว
อ๋อ
นะครับ ทำเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆว่าเซรั่มก็ได้ นะครับเป็นเจลแล้วมาทาตามมือตามปากนี่ได้แต่ว่าข้างในนี้สิทำยังไง
อืม อามันต้องเป็นเจลเป็นยาป้ายเนาะ
ป้ายก็ไม่ได้ครับ
อืม
มันต้องต้มครับ
เหรอ
สมุนไพรที่ว่าคนสัญจรยกขึ้นมาสิว่าเป็นอะไร
มันคืออะไรคืออะไรนะ
อันนี้ก็คือสมุนไพรรางจืดเถานะท่านผู้ชม
ครับผม
สมุนไพรรางจืดเถาเป็นสมุนไพรที่นะครับใช้ระยะเวลาสั้นๆเนี่ย
อา
นะครับเป็นอย่างไรผมก็จะมาพูดประสบการณ์ผมด้วย
ครับ ใช่ๆๆนี่
นะครับ เอาละเรามาพูดกันนะครับว่า
นี่ใบของเขา
สมุนไพรรางจืดเถาเนี่ยเขาจะใช้รากเถาแล้วก็ใบ
ใบ
นะครับ
นะครับ
ในการที่เอามาต้มกิน
อือฮึ
คนสัญจรเอาละนะครับมันบังหน้าเราหลอกผม
อืม <laughs> โอ๊ยเนาะ
<laughs> ทีนี้ เราก็มาพูดกันว่าในการเอาไปต้มเนี่ย
<laughs>
อย่างเราจะเอาใบนะครับเอาประมาณ8ใบนะครับ8 ถึง10ใบท่านผู้ชม
อืม ใบแก่
น้ำต้มเราก็จะใช้ประมาณ1ลิตร
ๆนะครับผมถึงลิตรครึ่งก็พอ
ต้มน้ำเดือดประมาณสัก10ถึง15นาทีน้ำเดือด
ใช่ๆๆ
เราจะกินยังไงให้เด็กกิน
อืม
ประมาณครึ่งแก้วถึง1แก้ว
อ๋อให้เด็กทานไปเลย
เช้ากลางวันเย็น
อืม
ประมาณสัก2วันท่านผู้ชมอาการก็จะหายไปเลย
อืม อาการแพ้ต่างๆก็จะหายไป
คืออย่าลืมนะว่าเป็นสมุนไพรต้านเชื้อการอักเสบ
ถอน ถอนพิษได้ทุกอย่างด้วย
ต้านเชื้อการอักเสบคือเขามีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ
ใช่ อืม
มากกว่า มังคุด2เท่า
โอ้โฮสุดยอดเลย
และใช้ได้อย่างปลอดภัย
อืม
คือใช้ยังไงก็ปลอดภัย
ใช่ครับ
ถ้าใช้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่นานท่านผู้ชม
อา
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี้ก็คือว่าโรคพวกนี้ก็จะไม่มาก้ำกลาย
ใช่ครับ
นะครับโรคมือเท้าปากในเด็กอายุต่ำกว่า5ปีขึ้นมาเนี่ยลงมาเนี่ย
คือ ต้องยอมรับเลยว่าสำหรับ รางจืดเถาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถอนพิษได้ดีมากๆอืม
มันต้านการอักเสบนะครับ ถอนพิษไข้
อา
ขับพิษร้อนถอนพิษไข้
ใช่
แก้กระหายน้ำ
ใช่ครับผม
นะครับเอาประสบการณ์อยากฟังไหม
อาๆว่ามา
ผมเนี่ยไปกินหอยลาย
ฮะ
หอยลายไม่ใช่หอยหงาย
เฮ้ย
หอยลายท่านผู้ชม
หอย หอยทะเลใช่ไหม
ใช่
เออก็พูด <laughs>
ก็คือไปกินหอยแล้วทีนี้ผมมีอาการคือกินวันแรกก็ยังไม่เป็นไรพอวันที่สองเนี่ยผมเริ่มอึดำ
อืม อืม
อึดำท่านผู้ชม
ครับ
อุจจาระดำเลย
ครับผม
นะครับแล้วผมจะเป็นอยู่ประมาณ5วัน
อา
คือยังไม่รู้ตัวเองว่าคือรู้ว่ามันเป็นเพราะหอย
อืม
แต่ท้องเนี่ยก็เสียอยู่แต่ว่าถ่ายเขาจะเป็นอุจจาระสีดำ
ใช่ๆๆเพราะว่า
ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นไข้แบบเป็นไข้ด้วยนะ
อืม
เป็นไข้รุมๆ
เพราะว่า
ทีนี้ กินยาอะไรหรือเปล่ากินยาเม็ดยาอะไรของหมอก็ไม่หายท่านผู้ชม
ครับ
ในช่วง5วันเนี่ยเอาไปเอามามันออกเป็นผื่นเลยทีเนี้ย
อืม อือฮึ
เป็นผื่นขึ้นมา
เป็นผื่นตามตัวด้วย
เป็นผื่นเป็นตุ่มเป็นผื่นตามตัวด้วยนะครับตั้งแต่ขายันตัวลำตัวเลยคอก็เป็น
อา ครับ
เอาละเป็นไข้ก็เป็นแล้วก็นอนเป็นไข้ด้วย คิดยังไงเอาเป็นไงเป็นกันวะ
อืม <chuckles>
ต้มใบรางจืด10ใบท่านผู้ชม
อืม
กินแค่เช้ากับเย็น
วันนั้นวันเดียว
วันเดียวหายเลย
ยุบไปหมด
มันยุบไปหมดเลยนะครับไอ้ที่เป็นตุ่มเป็นพองเป็นแดงเนี่ยหายไปเลย
อืม โอ้ มันถอนพิษได้
มันถอนพิษท่านผู้ชมมันถอนพิษไข้ยังไม่พอนะไข้ก็หาย
ไข้ก็หายอีก
ไข้ก็หายแล้วไอ้ที่เป็นตุ่มๆแดงๆขึ้นนะ ผมกินไปถ้วยแรกก็ประมาณแก้วกว่าๆเนาะ
อา อะฮะ
มันเริ่มยุบอาการคันก็เริ่มหายไป
อืม ครับ
พอกินตอนเย็นอีกถ้วยหนึ่ง หายเป็นปิดทิ้งเลย
อืมนี่ครับ สุดยอดของ
สมุนไพรว่านรางจืดเถานะท่านผู้ชม
สรรพคุณของเขา
ครับ
<chuckles> ก็ มิน่าผมก็เห็นหลายๆคนที่เขาทำไร่อ้อยเขาเก็บนี่แหละไปต้มดื่ม
อันนี้คือประสบการณ์ของผมนะ
อืม
ที่เป็นผื่นเป็นไข้ด้วย
ที่ผมเจอมานะครับ เขาบอกว่าถอนพิษ ยาเบื่อต่างๆเลย
ใช่เอาอย่างนี้คนสัญจร
อืม
เราพูดเสริมกันสักนิดนึงไหนๆเราก็พูดแล้วเนาะ
ครับ
มีแฟนคลับแชทมาเมื่อคืนนี้บอกว่าคุณโจดิฉันน่ะเครียดมากเลย
อา ว่า อืม
ลูกฉันติดยาบ้า
อืมโอ๊ย โอ
ติด้ยาบ้าแล้วจะทำยังไง
อืม
เราก็เลยบอกว่ามีที่เดียวที่แก้ได้คือคุก
อืม
คือเดี๋ยวจะบอกว่าโจไม่ให้กำลังใจมันไม่ใช่นะครับ
อืม
มีที่เดียวท่านผู้ชมที่ยิงแก้ได้จริงๆคือการติดยาเสพติดคือคุก
อืมใช่
เพราะว่าไม่ได้เสพ
ใช่ไม่มีเสพ
แต่ว่าถ้าเอายาไปกินแล้วดีขึ้นถ้าเอาสมุนไพรไปกินแล้วดีขึ้นมันก็ไปเสพอีกเช่นเดิม
ไอ้ตัวนี้นี่ถอนพิษได้หมดทุกอย่างเหล้าบุหรี่ยาบ้า
ถอนอาการเมา
ได้หมด ใช่
เหล้าได้ด้วยนะครับ
ใช่แต่ว่าขึ้นอยู่กับ
เมาเหล้าเมาค้าง
จิตใจด้วยขึ้นอยู่กับจิตใจเขาด้วยว่า จะขนาดไหน <laughs> ครับ
คือเขาไปเสพยาบ้ามาเนี่ยมันยังไงเนี่ยท่านผู้ชมถ้าใช้ รางจืดเนี่ยมันก็แก้พิษได้ในช่วงขยันหนึ่งแต่ใจอ่ะ
อืม
คนมันก็ยังไปซื้อมากินอีก
ใช่ครับผมความ
เพราะฉะนั้นมีที่เดียวคือคุก
<chuckles> อันนี้
นะครับ
เป็นประสบการณ์พูดให้กันฟัง ทุกอย่างที่เล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ประสบการณ์จริงทั้งหมดนะครับ
แก้เมาค้าง
ใช่
แก้สารพิษที่อยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสารอะไรที่ทำงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับก็ใช้นะครับว่านรางจืดเถาได้ท่านผู้ชมในการต้มกิน
ใช่
นะครับ
สารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายเขาถอนออกได้หมดครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
โรคมือเท้าปาก
ปากเปื่อย
หรือไวรัส EV71 เนี่ยท่านผู้ชม
ครับผม
ในเด็กอายุต่ำกว่า5ปีลงมาเนี่ย
เขาถอนได้ครับ
ก็สามารถใช้สมุนไพร
ละ
ว่าน
รางจืดเถา
รางจืดเถาประมาณกี่ใบเอา
ประมาณ
8 ถึง 10 ใบก็ได้นะครับ
6-7 ใบก็ได้นะครับ
นะครับในการ
ก็ขึ้นอยู่ตามอายุ
ใช่แต่ถ้าเป็นเด็กก็ใช้ประมาณ5ใบ6ใบท่านผู้ชม
ก็ได้ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ประมาณ8ใบ10ใบนะครับ
ก็ ใช่
ประมาณนั้นได้นะครับผม
สุดยอดครับ
เอาน้ำให้เขากินนี่น้ำเด็กกินง่ายเลยนะ
ของ โอ้กลัวปากกลัวคอได้สบายเลย
ก็คือ น้ำมีรสที่จืด
อืม
นะครับ ไม่มีขมเด็กจะไม่รู้เลยว่าเขากินสมุนไพรเข้าไป
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นแค่ให้เขากินนะครับอาการที่เป็นตุ่มอยู่บนเพดานนะครับในเพดานแล้วก็
อ่า ก็จะยุบ
เป็นตุ่มในคอแล้วก็เป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นตามมือตามเท้านะครับโรคมือเท้าปาก
อืม ก็จะหายไป
ก็จะหายไป
นะครับผม
ด้วยการใช้สมุนไพร
รางจืดเถานะครับผม
ชะงัดนักแล
สีบอกไฮเดอร์
สิบอกให้ สวัสดีครับ
แจมๆครับ